เกินฝันไปมากครับ คือสิงห์ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้ขึ้นไปจัดคอนเสิร์ตที่ Impact Arena และ
อืม
หนึ่ง สอง คือด้วยความที่มันมีแรงกดดันค่อนข้างสูงพอสมควร เพราะว่าต่างคนต่างศิลปินมาจากหลายบ้านถูกไหมครับผม เพราะงั้นก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย เราก็ไม่อยากแบบ เราไม่อยากดูดูไม่จริงจังอยู่หรือไม่เต็มที่อะ เพราะงั้นเราใส่สุดเราใส่เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้
แต่โชว์ของเธอเป็นโชว์ที่ได้รับความชมมากเลยว่าเป็นโชว์ที่ดีที่สุดของของคอนเสิร์ตครั้งนี้
ผมว่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้น แต่ว่าแต่ว่าคือเป็นโชว์ที่ทั้งทีมงานทั้งเราสองคนคริสกับสิงห์เนี่ยค่อนข้างใส่เต็มมากๆกับกับโชว์ตัวนี้ครับผมคือเรามีความเห็นอะไรเราเรามีความรู้สึกอะไรเราเราบอกทีมงานหมดเหมือนกัน
อืม อืม อืม
เช่นเราอยากให้ตรงนี้มันออกมาเป็นยังไงเราไม่โอเคกับอะไรเราก็บอกทีมงานหมด
เห็นว่าเพลง
หนึ่งในเหตุผลที่เป็น battle ซะส่วนใหญ่คือสิงห์ด้วยความที่ทีมงานเขาเขาฟังเสียงเราเราเราก็เลยบอกไปตามตรงว่าอะไรก็ได้ขอไม่ fix ท่าเต้นสิงห์
เออติดยังติดเรื่องท่าเต้น
ใช่คือ
ยังติดเรื่องการเต้น
สิงห์สิงห์ยังติดเรื่องการเต้นแล้วสิงห์รู้สึกว่าเมื่อดูดูแล้วอ่ะศิลปินที่เพื่อนๆพี่ๆศิลปินท่านอื่นที่มาจากบ้านอื่นอะไรเงี้ย
อืม
เขามีความเป็นศิลปินมากกว่าเราเขาแบบว่าเต้นแบบเอ้ยเต้นสวยเต้นเป๊ะเต้นเก่งเราก็ไม่ได้อยากดูแบบ
เออเออ
<laughs> ไม่อยากไปกดดันตัวเองจนเกินไปจนถึงขนาดที่ว่าเฮ้ยเราต้องเต้นได้ขนาดเขาอะไรเงี้ยครับแล้วเวลาซ้อมมันก็น้อยอยู่แล้วด้วย
เออ อืม
เราก็เลยเลือกใช้การร้องแทน
เออ
เราก็เลยโอเคถ้าเกิดว่าให้เลือกร้องกับเต้นผมเลือกร้องดีกว่า
เออ
แต่ก็ทำได้ดีนะคะว่าแฟนๆก็ชอบตอนที่ขึ้นเสียงสูงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออเขา เขาเขาชมมากเออเรื่อง
เออ
โอ้โหอยากจะ <laughs> อยากจะให้เห็นเบื้องหลังมากเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นก็คือไปคุยกับครูที่เป็นครูแบบครูสอนร้องเพลงพี่แนนครูก้องทุกๆคนครูทุกคนคือแบบรู้หมดว่าสิงห์อะแบบกังวลกับเพลงไหนบ้างยิ่งโดยเฉพาะเพลงเดี่ยวของตัวเองก็คือแบบเรากลัวมากเพราะว่ามันเป็นเพลงที่ถ้าคุณร้องไม่ดีมันก็ดูแบบจืดไปเลย
เออเออ อืม เออ เออ
เสียงดีแต่ความฟินความจิ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นแฟนแบบ
แฟนก็ยัง
อยากจะให้มัน
มันน้อยไป
เออ
มัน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 
หน่อย
หรอ
เออ
เยอะกว่านี้
ครับ
การก็
อะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าผมว่ามัน
อืม
อาจจะแต่ว่าด้วยความเป็นคริสสิงห์น่าจะเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วเวลาเราพูดคุยกันตามปกติเวลาเราทำงานด้วยกันเป็นปกติเวลาเรากอดเราไม่ได้กอดให้คนดูว่าเอ้ยมันจิ้นหรืออะไรคือเรารู้สึกว่าอยากกอดเพื่อให้กำลังใจกันแล้วก็กอดแค่นั้นเอง
อืม เออ เออ เออเออ
อ่ะหรือว่ามันโดนคู่จิ้นอื่นกลบไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
จริงเหรอ
เลยแบบเป็น part ที่แบบ
เออ
เรียบเรียบง่ายๆอะไรอย่างงี้
จริงๆคริสสิงห์เรียบง่ายมาตั้งนานแล้วครับ
อืมแต่เร ก็ไม่ได้แบบเกรงหรือนอยอะไรใช่ไหมที่แบบ
ไม่น้อยไม่น้อยครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วโชว์ที่ออกมาทั้งคริสและสิงห์ก็เป็นคนช่วยกันออกแบบโชว์ขึ้นมา แล้วพอมันออกมาแล้วมันดีกว่าที่คาดไว้ ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วเราดีใจแล้ว เราเรายิ้มไม่หุบแล้ว เราแค่เข้าไปแบบ เข้าไปดูที่ทุกคนแบบพอใจกันไหมที่มาดูอะไรเงี้ย เราเราก็ยิ้มไม่หุบแล้ว
แต่แฟนคลับทุ่มทุนกับคู่เรามากเลยนะแต่บรรยากาศในเมืองทองเนี่ยเหมือนมีคอนเสิร์ตเดี่ยวเลยนะ
เออเออเพราะแฟนๆแบบว่าเชียร์เยอะมาก
เออ มีแบบภาพคิดภาพสิงตลอดถนนอะไรเงี้ยมีบอลลงบอลลูน
ก็ ค่อนข้างเยอะพอสมควร อาจจะเป็นเพราะว่ามันก่อนหน้านั้นคือเราไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับนะครับผม
ค่ะ
พี่ฟูก
พี่ฟู
พี่ฟูกพี่ฟูกกับพี่ฟูกกับพี่ฟูก
อ๋อ
เออ
นี่
เออหมอฟูก
พี่ พี่จริงๆครับผมพี่
หมอฟูก
แล้วเห็นไหมคะว่า
พี่
เออ
ว่าแฟนๆเขามาคอมเมนต์แบบอุ้ยน่ารักนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาเม้นแบบใต้รูปแบบน่ากลัวมาก
ไม่ได้ ไม่ได้ไปดูเมนต์เหมือนกัน
เอาไม่ได้ไม่ได้ดูเม้นเลยใช่ไหม
ใช่ เสียงหลังๆมาสิงจะดูเมนต์แค่เมนต์ของตัวเอง
เออ
ในรูปของตัวเองเท่านั้นใช่
พี่หมอก็เมนอวยพรอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่หมอเม้นอวยพรปะ
โห หกเจ็ดปีแล้วครับ ก็คือรู้จักกันมาตั้งนานแล้วอ่ะ
เออ
รู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
อืม
คือถ้าเกิด โอ้ ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่แฟนแน่นอน แล้วคือตอนนั้นคือที่ไปเที่ยวด้วยกัน
แต่ แฟนคลับจะค่อนข้างแบบว่าดีด้ากันมาก
แฟนคลับจิ้นมาก
ไม่ไม่ไม่
เออ
จริงแล้วแบบเฮ้ยแฟนน่ารักอะไรอย่างงี้
ไม่ ไม่ คือตอนนั้นคือบางทีที่เราไปเที่ยวกันบางทีสิงห์อยากไปเที่ยวคนเดียว แต่ว่าในหลายหลายหลาย
เออ
location เนี่ย เราก็ไม่สามารถไปคนเดียวได้ เพราะว่าหนึ่งสิงห์ขับรถไม่เป็น
เออ
ขับได้แต่ว่าจะให้ขับขึ้นเขาขึ้นดอยเนี่ย
เออ
ไม่ไหว
เออ
ไม่ไหว เราก็ต้องหาคนไป บางทีพูดกันตามตรงบางทีสิงห์ก็ไม่ได้อยากไปกับพี่เจนตลอดคือแบบ
เอ อ
พี่เจนผู้จัดการสิงห์อะเราเราเจอหน้ากันทุกวันใน
เออ
part ของงานอยู่แล้วอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวคือไปเที่ยวได้แต่สไตล์การเที่ยวของสิงห์กับพี่เจนไม่เหมือนกัน
เออ
พี่เจนไปสายช็อป สิงห์ไปสายแบบ adventure อะไรเงี้ยเออ
ธรรมชาติป่าเขา
มันไปด้วยกันแล้วมันเราก็เลือกคนที่แบบว่าเราไปด้วยแล้วมันไป way เดียวกันดีกว่า
เออ
มันเราเราไม่ได้ไปแค่กับพี่เขาคนเดียว เราไปกับบางคนแบบกับเพื่อนที่แบบว่าเป็น way เดียวกันบางทีก็ไปสองคน
อืมก็ก็เลย
อยาก
เออซีเรียสไหมแบบพอไปกับใคร
ไม่สิงห์ไม่เคยซีเรียสเรื่องนี้เลย เพราะว่าคนที่ใกล้ชิดสิงห์จะรู้ดีว่าสิงห์อะโดดเดี่ยวยังไงก็โดดเดี่ยวอย่างนั้น
โอ้ยดูน่าสงสารมาก
ทำไมดูน่าสงสารจังเลยอ่ะเออ
เออทำไมเธอดูน่าสงสารเรื่องหัวใจอย่างนี้
ไม่เพราะว่าพี่ที่สนิทกันจริงๆจะรู้ว่าเขาถ้ายังถ้าถ้าเขาจะพูดอยู่ตลอดว่าถ้าสิงห์ยังทำตัวแบบเนี้ยเออก็อยู่คนเดียวไปก่อนเถอะอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่ะอย่างแค่กระแสว่าแบบว่ามีคู่จิ้นมีมีเนี่ยแอบกิ๊กกับนู้นแอบกิ๊กกับคนเนี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่จะเข้ามาเขาก็ต้องคิดแหละเขาก็คงคิดเหมือนกันว่าเออจริงๆแล้วเรามีแฟนหรือเปล่า
เออ เออเออ อืม
แต่จริงๆเราก็รู้ตัวเองดีว่าเราก็ไม่ได้มีใครอืมแต่เราก็ไม่มานั่งอธิบายว่าเอ้ยฉันแบบเราไม่มีนะอะไรเงี้ยก็คงไม่มานั่งอธิบายอย่างนั้น
ให้ไป
ให้พี่เชียร์ใน